ตึง McDonald สาขาแรกในไทยตั้งอยู่ที่ไหน แม็กนักเก็ตชิ้นเดียวราคาเกือบแสนดอลลาร์ และเรื่องราวของชายผู้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของอาหารทั้งชีวิตของเขาคือ BigMac เรื่องราวความบ้าบอเหล่านี้เป็นยังไงกันแน่ วันนี้อันนาจะมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ อันนาค่ะ จากช่องอันนาเฮ เย้ ตอนนี้ค่ะอันนาก็เริ่มรู้สึกอยากจะกินอะไรอ้วนๆขึ้นมาค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถเข้าไปนั่งทานที่ร้านได้ใช่ไหมคะช่วงนี้อันนาก็เลยตัดสินใจว่าอันนาจะไปใช้บริการ Drive Thru ค่ะ ถ้าให้นึกถึงร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่หาทานได้ง่าย ไม่ว่าเราจะหิวตอนไหนเนี่ยก็จะมีสาขาที่คอยเปิดให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วงเล็บก่อนช่วงโควิดนะ <laughs> หลายคนก็คงจะนึกออกเลยใช่ไหมคะว่านั่นคือ McDonald นั่นเอง อันนาก็เลยนึกขึ้นมาได้ค่ะว่าการที่อันนาเนี่ยมีคอนเซปต์ในการใช้ชีวิตคือ everyday is cheat day ใช่ไหมคะ ก็ควรจะทำ cheat day ที่มันเป็น everyday ของเราอยู่แล้วเนี่ย ให้มันมีสาระมากขึ้นค่ะ อันนาก็เลยได้ไปหาข้อมูลของ McDonald อยู่ดีๆก็พูดภาษาญี่ปุ่น อันนาได้ไปหาข้อมูลของ McDonald มาค่ะ แล้วก็พบกับเรื่องราวที่มันบ้าบอของ McDonald หลายเรื่องเลย ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เราก็จะไปกันที่ McDonald Drive Thru กันเลย ไปล็อกรถก่อน รู้สึกเหมือนปิดประตูไม่สนิทเลยอะน่าจะใช่ ถึงแล้วถึงแล้ว มันเข้าไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวรอก่อน เรื่องมันมีอยู่ว่าเออเรื่องมันมีอยู่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราถึงแล้ว แต่ว่า แต่ว่าเข้าเหมือนเข้าผิดทางอ่ะ ก็เลยเข้าไปที่ Drive Thru ไม่ได้นะ <laughs> อย่างว่าเดี๋ยวเราจะไปวนมาเข้า Drive Thru ใหม่นะครับผมป้าบอโอเค ตั้งสติก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปวนมาเข้า Drive Thru ใหม่ bye bye McDonald เดี๋ยวเราจะกลับมา See you soon See you very soon นั่น McDonald เห็น McDonald แล้วฝั่งตรงข้ามถึงแล้วถึงแล้วเราจะได้กินแล้ว
McDonald Drive Thru สวัสดีค่ะ แนะนำเป็นชุดนักเก็ต BTSMEAL ค่ะ
HappyMeal นักเก็ตอะค่ะ
เป็นนักเก็ตนะคะ
ค่ะ น้ำน้ำเป็นโอวัลตินนะคะ
ค่ะ
เอาเป็นเบอร์เกอร์ไก่กับพายสับปะรดค่ะ
ค่ะ
แค่นี้แล้วกันค่ะ
ลูกค้ารับแม็กไก่ทานเพิ่มไหมคะ โปรโมชั่น Drive Thru ค่ะหนึ่งชิ้นหกสิบเก้าบาทค่ะ
เออไม่เอาดีกว่าค่ะ เอ๊ะ เอาดีกว่าค่ะ
รับเป็นหนึ่งชิ้นค่ะ
ค่ะ แค่นี้ค่ะ
เลื่อนรถชำระเงินหน้าต่างถัดมาได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ แม็กไก่แม็กไก่ เดี๋ยวนะเราต้องใส่แมสเพราะว่าเราจะต้องพบปะผู้คน นี่ค่ะ ดึงดึงดึง ขอบคุณค่ะ ไปจ้าหิวแล้วหิวแล้ว ได้เวลาอ้วนกันแล้ว ขอบคุณค่ะ โอ้ย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถแล้วก็นั่งกินกันนะ โอเค กลิ่นมันหอมเตะจมูกมากเลย ถึงเวลากินแล้ว ไม่ใช่สิถึงเวลาที่เราจะมาเล่าเรื่องราวของ McDonald นะคะ ดูดูความทาสทาสปะนี่ต้องปิดโอ้ยปิดยี่ห้อไว้ <laughs> นี่เป็นไง อันนา <laughs> โอเค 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 เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ <laughs> นี่ได้แล้ว HappyMeal นึกถึงตอนเด็กๆเลยอะแล้วก็ได้เป็น ช่วงนี้จะเป็น Space Jam นะคะ Space Jam New Legacy เย้ เดี๋ยวแกะก่อน คือ Space Jam หลายคนอาจจะเคยดูหรืออาจจะไม่เคยดู <laughs> มันก็คือแบบว่าเหมือน พวกเราโลนี่ตูนอะไรแบบนี้เขาก็จะมาแข่งบาสกันประมาณนั้น นี่ อยู่บนก้อนเมฆด้วยกลายเป็นดราก้อนบอลไปแล้ว <laughs> นี่เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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 มีเดาะเดาะได้ด้วยนะคะ เมื่อก่อนตอนอนุบาลตอนแบบเด็กๆเล็กๆเลยอันนั้นก็เคยได้อันนั้นก็เคยไปแข่งบาสแล้วได้รางวัลมาเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวแปะรูปให้ดูนะคะ ปึ้ง <laughs> น่ารักไหม แล้วก็ได้เวลาของเรื่องบ้าบอของ McDonald เรื่องแรกที่นาจะมาพูดถึงกันแล้วค่ะ รู้ไหมคะว่านอกจาก McDonald เนี่ย นอกจากที่เขาจะเป็นผู้นำในเรื่องของอาหารฟาสต์ฟู้ดแล้ว เขายังมียอดขายของเล่นที่สูงที่สุดอีกด้วย เป็นของเล่นที่เด็กๆอยากได้ ผู้ใหญ่ก็อยากจะมีนะคะ แล้วก็ เรียกได้ว่ายอดขายของเล่นของ McDonald เนี่ยอาจจะแซงยอดขายของแบรนด์ขายของเล่นชั้นนำของโลกไปเลยก็ได้นะคะ นี่ตืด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  เมื่อไม่กี่วันเนี้ยอนาก็มีโอกาสได้เก็บห้องอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอนาก็เจอกับแบบของเล่นชุด HappyMeal อะเต็มห้องไปหมดเลยค่ะ เออก็คืออนาเองก็เป็นหนึ่งในทาสของของเล่น HappyMeal เหมือนกันนะคะและนี่นี่ก็คือขอโชว์หน่อย ขอโทษนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือหนึ่งในของเล่นชุดจากชุด HappyMeal ที่อนามีอยู่นะคะ มันเป็นเอ่อเจ้าตัวเยลลี่จาก Hotel Transylvania หลายคนเรียกมันเจ้าขี้อ่ะ เสียใจอ่ะ น้องต้องเสียใจมากแน่ๆเลยอ่ะ มันจริงๆมันเปิดไฟได้ด้วยนะ ไม่รู้แบตหมดไปยังข้างนี้ แบตหมดไปแล้วอ่ะ <laughs> แต่จริงๆอะนาห้อยมานานแล้วนะคะตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆหลายถ้าแบบว่าเป็นเพื่อนๆนาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นนาห้อยแบตหมดไปแล้วอ่ะ ข้างในจะมีแบบตัวที่เป็น ข้างคือข้างนอกมันจะเป็นเจ้าเยลลี่ใช่ปะแต่ว่าข้างในจะเป็นแดเนียลหรอไม่ใช่แดนนี่แดเนียลอะไรที่เป็นลูกของของสองตัวไอเจ้าหัวหยองตัวเนี้ยเออ นี่นี่หนึ่งใน นะก็เป็นหนึ่งในทาสของ Hotel Transylvania เอ้ยหนึ่งในทาสของชุด HappyMeal เหมือนกันนะคะ ต่อไปต่อไป อันนี้ HappyMeal ใช่ไหมนะก็สั่งเป็น เขาไม่มีแอปเปิลให้แล้วหรอ หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วใช่ไหมว่า HappyMeal มันมีโอ้ยพี่เขาให้ฝามาสองอันด้วย ว่า HappyMeal มันมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยเป็นน้ำ จิ้มเป็นน้ำนาสั่งมาเป็นโอวัลตินนะคะ โอ้ยหก นึกถึงเมื่อก่อนเลย โอ้ยหวาน <coughs> ตอนเด็กๆก็คงชอบแหละ แต่ตอนนี้มันหวานเด้อ นี่ในชุดเอ้าเขาไม่มีแอปเปิลให้อ๋อ เขาไม่มีแอปเปิลให้แล้วแต่ว่า เปลี่ยนเป็นเฟรนช์ฟรายแทน อด healthy เลยฉันเป็นเฟรนช์ฟราย เป็นเฟรนช์ฟรายแทนอะไปอุ้ย นะว่าเราควรล้างมือกันก่อนนะ ขออนุญาตล้างมือค่ะ เพื่อความวุ่นวายนี้ ไหนอะ อ๋ออยู่ข้างนอก ล้างมือล้างมือ มาชุด HappyMeal ก็นะสั่งเป็น HappyMeal กับ นักเก็ต นี่ค่ะนักเก็ตดรึมดรึมดรึมจริงๆแล้วอ่ะ พี่เขาแนะนำเป็นแบบชุด BTSMEAL ช่วงนี้เนี่ย McDonald เขาก็มีแคมเปญ McDonald X กับ บี ที เอส หรือว่าบางทันนั่นเอง ซึ่งแคมเปญเนี่ยเขาก็เข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่ประมาณกลางเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นที่ต่างประเทศอ่ะเขาก็จะเข้าก่อนหน้านั้นนะ นาเชื่อเลยค่ะว่าเราอาร์มี่หลายๆคนเนี่ยคงจะรอแคมเปญนี้กันอยู่ใช่ไหม แล้วเพื่อนๆรู้กันไหมคะว่า อืมเปิดไม่ออก <laughs> แล้วเพื่อนๆรู้กันไหมคะว่า ตึม แม็กนักเก็ตจากชุด BTSMEAL เนี่ย ก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ปรากฏการณ์หนึ่งขึ้นมาค่ะอันนาเนี่ยได้ไปเจอข่าวนี้มาจากฟล็อกนะคะ เขาก็บอกไว้ว่า An Among Us chicken nugget from a BTSMEAL just sold for an insane price. ก็คือว่าเรื่องมันมีอยู่ว่าในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเม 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 เมษาไม่ใช่ เดือนเมคือพฤษภา ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาที่ผ่านมาค่ะ ได้มีคนนำเอาจึมแม็กนักเก็ตจาก BTSMEAL เนี่ย ที่มีรูปร่างเหมือนกับ crewmate ซึ่งเป็นตัวละครในเกม Among Us มาประมูลขายใน eBay ค่ะ แต่เรื่องที่มันน่าตกใจอ่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องที่ว่าเจ้านักเก็ตเนี่ย มันมีรูปร่างหน้าตาเหมือนเอ่อตัวละครใน Among Us หรือว่าเจ้านักเก็ตชิ้นนั้นอ่ะมันมาจากเซต BTSMEAL นะคะ แต่เรื่องที่มันน่าตกใจอ่ะมันอยู่ที่ว่ามีคนแย่งกันประมูลเจ้านักเก็ตชิ้นนั้นอ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบครั้ง <laughs> แล้วก็จบการประมูลไปที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณเกือบแสนดอลลาร์ oh my god คิดดูดิ แม็กนักเก็ตแค่ชิ้นเดียวอะราคาเกือบแสนดอลลาร์ แล้วระหว่างที่ยังมีการประมูลกันอยู่เนี่ย บัญชี Twitter Official ของเกม Among Us เนี่ยเขาก็ได้มาทวีตถึงความน่าตื่นเต้นความบ้าบอของการประมูลในครั้งนี้ด้วยนะคะ โอเค เรามาดูกันว่านักเก็ตของเราเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนอะไรบ้าง อันนี้เหมือนอะไรอะชิ้นแรกเหมือน หน้าตาเหมือนนักเก็ต ชิ้นที่สองหน้าตาเหมือน ก็เหมือนนักเก็ต <laughs> ต่อไป ก็เหมือนอันนั้นว่าก็เหมือนนักเก็ตอยู่ดีนะและชิ้นสุดท้ายนะคะกรึม <laughs> ก็ยังเหมือนนักเก็ตนะ หรือว่าถ้าสมมุติแบบว่าอานาไปซื้อวุ้นกรอบที่เป็นสีเขียว แล้วก็เอามาประมูลใน eBay แล้วก็บอกว่าอันนี้มันมีรูปร่างหน้าตาเหมือนบงของ เอ็น ซี ที อย่างนี้ <laughs> มันจะมีคนประมูลกับอานาปะ <laughs> โอเค เรามาชิมนักเก็ตที่หน้าตาเหมือนนักเก็ตกันนะคะ เพื่อย้อนรอยย้อนอดีตของเรานะ อื้อหือแล้วก็กินแล้วรู้สึกเหมือน กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง อยากกินแอปเปิลมากกว่าแต่เขาให้เฟรนช์ฟรายเรามา อยากจะ healthy ใน cheat day ซะหน่อย <laughs> จบไปกับนักเก็ตนะคะ ต่อไป นางก็ได้สั่งเป็นที่เลยสิ่งที่ขาดไม่ได้กับ McDonald <laughs> พายเพื่อนๆเป็นทีมพายสับปะรดหรือว่าทีมพายข้าวโพดคะอันนานี่ทีมพายสับปะรดนะพายแอปเปิลพาย <laughs> ใครอยู่ทีมไหนเนี่ยบอกอันนามาได้นะคะ <laughs> แล้วก็นอกจากที่เราจะสั่ง เอ่อพายมาแล้วเราสั่งเบอร์เกอร์มาด้วย งงมากว่าจะสั่งซ้ำมาทำไมตั้งสองเบอร์เกอร์ <laughs> อันนึงเป็นเบอร์เกอร์ไก่ pepper กับอีกอันนึงเป็นแม็กไก่นะ <laughs> สั่งมาทำไมตั้งสองอันวะ อยู่คนเดียวเนี่ย กินอะไรดีอะ กินเบอร์เกอร์ไก่ pepper แล้วกัน โอเคโอเคโอเค คือถ้าแบบอยากจะให้ย้อนรอยถึงเมื่อก่อนตอนที่แบบว่าเราไปทัศนศึกษากับเพื่อน แล้วก็แบบว่าตอนเช้ามากแล้วก็มากินข้าวที่ McDonald อะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าอันนั้นน่ะ น่าจะสั่งเป็นเบอร์เกอร์หมูมาแทนนะคะ แต่ว่าอันนานึกออกไงว่า เราแบบอยู่ในรถอะไรเงี้ยแล้วแบบคือเบอร์เกอร์หมูมันมีหัวหอมมันก็ขี้เกียจเอาหัวหอมออกถูกไหมก็เลยสั่งมาเป็นเบอร์เกอร์ไก่แทนนะคะ แต่ไม่เข้าใจตัวเองว่าจะสั่งมาทำไมทั้งสองอันเบอร์เกอร์ไก่ pepper กับแม็กไก่เนี่ยอะไรวะอ๋อนึกออกแล้ว ตอนแรกอันนาคิดว่าแม็กไก่อ่ะคือแม็กที่เป็นไก่อ่ะไก่ที่เป็นไก่ทอดอ่ะ <laughs> สั่งเสร็จเงยหน้าขึ้นมาดูป้ายอ้าวเวรกรรม <laughs> แม็กไก่นี่คือแม็ก เบอร์เกอร์แม็กไก่นะแต่ว่าไม่เป็นไร เราเราก็กินแหละ <laughs> เกือบจะย้อนอดีตแล้ว อีกนิดนึง <laughs> แต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าจะให้เป็น signature ของที่ McDonald จริงๆเลยอะเราควรจะสั่งเป็น Big Mac ถูกไหมคะแต่จริงๆสองอาชิ้นนี้รวมกันก็เกือบจะได้ Big Mac แล้วนะ <laughs> และอนาก็ได้ไปเจอเรื่องราวความบ้าบอของมิกของ Big Mac <laughs> อันนาเนี่ยก็ได้ไปเจอเรื่องราวความบ้าบอของ Big Mac มาเหมือนกันค่ะกับเรื่องราวของเจ้าพ่อ Big Mac ซึ่งบุคคลคนนี้นะคะเขามีชื่อว่าโดนัลด์กอสกี้ค่ะหรือว่าเราอาจจะเรียกได้ว่าเขาชื่อดอนนั่นเองเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ชื่นชอบ Big Mac มากๆในวันแรกที่เขาได้กิน Big Mac เข้าไปเนี่ยเขาได้กินมันเข้าไปถึงเก้าชิ้นโอ้แม่เจ้า <laughs> Big Mac ก็ไม่ใช่ชิ้นเล็กๆกินเข้าไปถึงเก้าชิ้นสุดยอดยกนิ้วให้เลยค่ะแล้วก็ในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะทาง Guinness World Record เนี่ยเขาก็ยกให้ดอนเนี่ยมีตำแหน่งเป็นผู้ที่บริโภค Big Mac มากที่สุดในโลกโดยชายผู้นี้นะคะเขาก็ได้กิน Big Mac ทุกๆวันจนมาถึงปี สองพันสิบแปด ที่ Guinness World Record เขาได้ไปทำการเก็บสถิติก็คือทั้งหมด สี่สิบหก ปีกิน Big Mac ทุกวันเป็นเวลา สี่สิบหก ปีรวมกว่า สามหมื่น ชิ้นโอ้โหแม่เจ้าเชื่อค่ะว่าทำไมเขาถึงเป็นเจ้าพ่อของ Big Mac นะคะซึ่งดอนเนี่ยเขาก็คิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารในชีวิตของเขาอ่ะคือ Big Mac ค่ะ เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่า Big Mac เนี่ยคืออาหารที่เขาชื่นชอบมากที่สุดและเขาก็คิดว่าจะกินมันต่อไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนอนาก็คงจะต้องกินเบอร์เกอร์ไก่ต่อไปค่ะ หวาน <coughs> อร่อยหวาน <coughs> จากที่หลายๆคนเนี่ยรู้กันใช่ไหมคะว่า McDonald เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มาจากอเมริกา แล้ว McDonald สาขาแรกในไทยอ่ะอยู่ที่ไหนอันนาก็ได้ไปหาคำตอบมาให้เพื่อนๆแล้วค่ะ ซึ่งจากที่อันนาไปเอ่อค้นหาข้อมูลมานะคะอันนาก็พบว่า McDonald สาขาแรกในไทยเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่ห้างโซโก้ค่ะ แล้วห้างโซโก้คือที่ไหน บอกตามตรงเลยค่ะว่าอันนาไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยได้ยินชื่อห้างโซโก้มาก่อนเลยค่ะ แต่ว่าพอหาข้อมูลไปก็ได้พบกับว่าห้างโซโก้ในปัจจุบันนี้ก็คืออมรินทร์พลาซ่านั่นเองโอเค อันนี้เริ่มคุ้นหูคุ้นตากันแล้วใช่ไหมคะ ห้างโซโก้เนี่ยเขาเป็นห้างห้างของญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งในยุคนั้นอะยุคก่อนก่อนอานาจะเกิด <laughs> ก็เป็นยุคที่แบบว่าจะมีแบบพวกห้างญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ยมาเปิดไล่ๆกันไปหมดเลย อย่างเช่นแบบอะไรดี โตคิว อิเซตัน จัสโก้ ซึ่งอันนี้ค่ะเราอยู่ที่แม็กแวลูนะ เขาก็เมื่อก่อนอะเขาก็ชื่อจัสโก้นะ ก็คือแบบเป็นห้างสมัยก่อนเหมือนกันนะคะ <laughs> แล้วก็เป็นเองก็ห้างญี่ปุ่นอะไรนะ เมื่อกี้พูดอะไรบ้าง โตคิว อิเซตัน โซโก้ จัสโก้ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่ว่าพวกเนี้ยที่อานาเก่าๆมาทั้งหมดตอนนี้นะคะ น่าเสียดายมากเลยคือแบบว่าได้ปิดตัวลงไปหมดแล้ว อย่างล่าสุดที่เพิ่งปิดตัวไปก็คือห้างห้างอีเซตันหรือเปล่า ไม่แน่ใจโตคิวกับอีเซตันว่าอันไหนปิดหลังกว่ากันนะคะ โตคิวที่อยู่ข้างๆกับมาบุญครองนะ แล้วก็ส่วนอีเซตันอยู่ในตัวของเซ็นทรัลเวิลด์นะคะอานาเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะเคยไปนะ แต่ห้างโซโก้ไม่เคยไป แต่ปัจจุบันเป็นอมรินทร์พลาซ่าแล้วล่ะ ก็คือเคยไปแน่นอนค่ะ <laughs> บริเวณสี่แยกราชประสงค์นะคะ ซึ่งอานาไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าเป็นห้างที่แบบว่า <coughs> เอ้ยไม่ใช่ เป็นร้าน McDonald ที่สามารถจุคนได้ถึง สองร้อย คนเลย แต่ถึงยังไงก็ตาม ถ้าอยู่ในยุคนี้ก็คงจะต้อง social distancing แล้วก็ไม่สามารถเข้าในห้างได้ อืม อยากออกไปเที่ยวแล้ว <laughs> เป็นบ้าไปแล้ว <laughs> โอเค กลับมาค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยได้มารู้จักเรื่องราวความบ้าบอทั้ง สาม สอง สาม สี่ เอาเป็นว่าหลายๆเรื่องที่นาเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนาหวังว่าทุกๆคนเนี่ยคงจะรู้สึกว่ามันบ้าบอแล้วมันน่าตื่นเต้นสำหรับทุกๆคน <laughs> หรือเปล่านะ แต่ว่าอันนาว่ามันน่าตื่นเต้นสำหรับอันนามากเลย เพราะว่าเป็นข้อมูลที่อันนาไม่เคยได้รับรู้ถึงข้อมูลเหล่านั้นมาก่อนเลยทั้งๆที่แบบมันก็อยู่รอบๆตัวเราอย่าง HappyMeal อย่างเงี้ย แล้วก็แบบกินมันมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหม แล้วก็อุ้ยข้างๆมีให้เล่นเกมเลยอะเดี๋ยวกลับไปเล่นเกมนะ <laughs> แล้วก็กินมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหม ก็แบบเหมือนได้ย้อนวัยไปในตัวแบบนี้นะคะ นี่เราจะมาเรียนแบบหน้า HappyMeal กัน หนึ่ง สอง สาม <laughs> อันนี้อันนี้อีกหน้าหนึ่งหนึ่งสองสาม <laughs> ได้ไหม <laughs> ได้อยู่อันนาว่า <laughs> หรือเปล่า <laughs> แล้วก็แบบว่าหลาย ๆ เรื่องอ่ะ คือเราก็เห็นถึงความบ้าบอว่าคิดดูดิแม็กนักเก็ตอะแค่เพราะว่ามันมาจาก BTSMEAL เอ๊ะ หรือว่าเป็นเพราะว่ามันหน้าเหมือน Among Us เอ๊ะ หรือเป็นเพราะว่า Among Us Official เขาได้มาทวิตถึงความบ้าบอนี้ เอาเป็นว่าไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตามนะก็ถือว่ามันก็บ้าบอมากเลยค่ะ แล้วเราก็ได้รู้กันแล้วค่ะว่า McDonald สาขาแรกตั้งอยู่ที่ห้างโซโก้ ซึ่งตอนนี้เป็นห้างอมรินทร์พลาซ่าไปแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวก็วันนี้นะก็ขอพอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าค่ะ คือตอนนี้อนารู้สึกอยากออกไปเที่ยวข้างนอกมากๆอ่ะ คิดถึงแบบชีวิตการใช้ชีวิตปกติมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบมีร้าน Drive Thru หรือว่ามีเรื่องราวความบ้าบอของร้านต่างๆ หรือแม้กระทั่งของ McDonald เนี่ยก็มาบอกอนาได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องอันนาเฮเพื่อเป็นกำลังใจให้อนาด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ <laughs>